พี่โจจะอธิบายนะแคทเป็นคนนอกนะแคทไม่เคยรู้มาก่อนนะเกี่ยวกับคู่บ่าวสาวนะ พี่
ครับ
พี่โจจะใบ้นะแล้วแคทคิดว่าใช่ไม่ใช่นะแคทค่อยฟันธงนะ
<laughs> ดี
คือคู่นี้เนี่ยนะนอกจากจะยืนสิงกันขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ
โอเค
เขาไปไหนก็จะตัวติดกันนะตั้งแต่วันแรกที่ท่านนุ่มไปเยี่ยมฟาร์มพี่อ่ะตั้งแต่พี่ยังตอกต่อยอยู่จนทุกวันนี้พี่ใส่สูททำงานแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
นะเขาก็จะ
<laughs> แล้วก็พาไปลุยกระบองเพชรมารอบหนึ่ง
ตามไปส่งข้าวส่งน้ำกันนะ ทั้งที่วันนั้นเนี่ยที่เข้าไปนะคุณนุ่มเข้าไปก็มี
ครับ
สาวๆอุ้มลูกไปแล้วก็ไปตามหาคุณนุ่มอยู่ 4-5 คน
เอา ฮัลโหล
นะแล้วก็มีชายทั้งแท่งก็ไปตามหาคุณนุ่ม
<laughs> อ่าฮะ
นะ ว่าคุยกับคุณนุ่มยุ่งยิ่ง มาคือฟาร์มพี่แบบ หัวกระไดไม่แห้งอ่ะ นะ
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้พี่แค่ใบ้นะพี่แค่ใบ้นะ
ขายของเก่ง
โดยที่บ่าวสาวเขายังไม่ได้พูดอะไรนะยังไม่ได้ประกอบพิธีอะไรนะเดี๋ยววันนั้นพี่เป็นพิธีกรพี่ก็จะแย่งพูด
<laughs> ครับ อ่าฮะ ครับครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เข้าใจก็คือผมเนี่ยพวกผมมาไปดูสถานที่จัดงานแต่งงานมาแล้วคือฟาร์มคุณกิม
อ่าฮะ
เขาดีเขาสร้างพื้นที่ในการจัดงานแต่งงานโดยเฉพาะก็เลยวิ่งมาบอกเนี่ยคุณนุ่มนิ่มก
<laughs> ครับครับ
ก็เลยลงความเห็นว่าอันนี้แหละเหมาะที่สุดแล้ว
ับน้องกวางเลิงล่า เนี่ยมาผมมาพร้อมกับเลขาผมนี่ นะ
อ่าฮะ
น้องแคท
<laughs>
เป็น reception ของฟาร์มผม
เลขานี่ พกมาเต็มกระเป๋าเลยนะครับ
นะ
พกข้อมูลมาเต็มกระเป๋า
เราเฮ้ย ดูดิเห็นไหมแคทพี่พูดขนาดนี้เขายังไม่ออกจากกันเลยเขายังยืนสิงกันอยู่อย่างนั้น นะสิงจนเป็นก็อดซิลล่าไปแล้ว
คือเรื่องปั่นไว้ใจเราครับเรื่องปั่น
แล้วก็เขาจะมี character อย่างหนึ่งนะแคทอันนี้เราพูดเหมือนเขาไม่ได้ยืนอยู่นะก็คือ
อ่าฮะ <laughs>
เวลาแคทถามอะไร กวางเนี่ยนะกวางเขาจะคุณเขาบอกว่ามีกวางสามกวางพี่ก็เลยตั้งกวางนี้ว่ากวางเลิงล่า
อ่าฮะ ครับ
นะ
ครั้งหนึ่งล่าใช่
คือฟาร์มเขาชื่อไลล่าก็เลยเรียกเขากวางเลิงล่า เนี่ยเวลาเราถามอะไรเขาเนี่ยเวลาเราถามอะไรเขาเนี่ย
<laughs> ลินล่า
คุณนุ่มนิ่มจะแย่งตอบหมดเลย
อ่าฮะ
นะสมมติเขาหายไป
อ่าฮะ
เราก็จะบอกว่า
ครับ
พี่โจก็จะบอกว่าเอ๊ะเขาหายไปนานนี่เขาไปถ่ายทำภาพยนตร์หรือเปล่าเรื่องสั้นเรื่องยาวคือพูดง่ายเขาไปขี้หรือเปล่าเนี่ยคุณนุ่มนิ่มเขาก็จะออกตัวโอ๊ยไม่เราน้องเขาทำงานกลางวัน
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
กลางคืนเขาก็เลยไปกิน
ครับ
อะไรนะ
ครับ
อะไรเสริมวะเกลือแร่เสริม
<laughs>
เห็นไหม
เดี๋ยวเสียงผมทำไมมันเปลี่ยนไป
อ้าวมันก็ต้องมีใส่ลูกกระแดะกันเข้าไปหน่อย เนี่ยแคทเนี่ย
ต้อง cover หน่อย
แคทพี่พูดมาขนาดนี้
<laughs>
แคทยังคิดว่าพี่เข้าใจผิดอีกไหม
<laughs>
แม่เข้าใจผิดแล้วแหละอย่างเงี้ย
พอดี
ใช่ไหมเนี่ยขนาดพี่พูดไปขนาดเนี้ย
วันนั้นเขาอ่อนเพลียไงเขาก็เลยแบบไปหากินแลกกินอะไรอย่างงี้
เนี่ยลอง
อ๋อฮะ
ใช
ถ่ายจากด้านหลังเนี่ยเป้เขาแทบจะเป็นเป้เดียวกันแล้ว
่
นะแล้วดูท่ายืนกวางเห็นไหม
เออเรื่องปั่นอะเรื่องปั่น
เห็นไหม นะ โอ้เขายืนแบบว่าชูมือแบบว่าก็โอเคอะนะ ก็
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเขา
เรา
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำท่าเห็นไหม อ่า
ซ้อม เราซ้อมเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวเจอเจ้าสาวที่ไหนครับ อ่ะซ้อมดิซ้อมก่อนจะไปบ้านคุณกิมซ้อมซ้อมอ่ะ
เออ
เป็นไงบ้างครับ โทษนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวช่วย ขอโทษนะครับด้วยความเคารพนะครับ คุณมึงช่วยออกห่างกันก่อนครับกูถ่ายไม่สะดวก
ครับครับ
<laughs> หน้าจึ้งเลยอย่างนี้แยกไม่ออก โอเคเขาเห็นหน้าเจ้าบ่าวไปเจ้าสาวไปไปยืนข้างหลังก่อนไปอ่ะเจ้าบ่าวครับโอ้โหเจ้าบ่าวทำหน้าลอยอ๋ออ่ะโอ้อันนี้ท่าวิทยายุทธผมก็ฝึกมาจากเขา
เออ
อ่ะมาเราสัมภาษณ์กันด้วยท่าวิทยายุทธ โอเคครับ
วรยุทธ์นี้
เจ้าโอ้โหเป็นกันหมดเลยเป็นกันหมด
ท่านได้แต่ใดมา
ไอ้แคทแกมีกับเขาไหม แค
ครับมีเห็นอยู่
แล้วพี่โจจะยืนบังเจ้าสาวทำไม
ทมีไหม เอาเดี๋ยวสิ
เดี๋ยว
ไม่เข้าไปยืนข้างหลังเฉย
เอ้ามันกล้องไหนเป็นกล้องไหนวะเนี่ยไอ้แคทมันก็มีกล้องมันเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคหลบก่อนหลบก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะหลบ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 เจ้าสาวไม่หลบเราหลบเองอ่ะ
ๆอ่ะฮะ
อ่ะโอเค ได้ยัง
เรื่องปั่นชาวบ้านไว้ใจเราครับอ๋อเหรอ
โอเคโอ้โหพร้อมใจกันเลยโอ้ย โอ้โห
อ๋อ
ยินดีต้อนรับ อ่ะโอเคเราจะสัมภาษณ์กันแบบนี้ <laughs> ในท่านี้
เรา
มีสัมภาษณ์ด้วย
จะเมื่อยขากันไหมครับ
โอเคครับสัมภาษณ์นะครับเจ้าบ่าวครับเจอเจ้าสาวที่ไหนครับ
<laughs> เอ่อ
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาลือกันใช่ไหมฮะที่ลอยมากับผักตบอะไรแล้วก็เอาไม้เขี่ยๆแล้วไม่ไป
เจอในฟาร์มเนี่ยแหละครับ
ก็เลยต้องเอาขึ้นมาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่ามัน ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มาจากสตรอเบอรี่
กำลังจะดีอยู่แล้วเชียแหม
เอาเลยเอาขอโทษขอโทษอ่ะกลับมากลับมาอ่ะมามามาเจอกันที่ยังไงฮะ
อ่าถ้าอยู่ในน้ำ
ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
อ่ะไม่ขัด
ค่ะ
ฮัลโหล
ละไม่ขัดละอ่ะอ่ะท่านนุ่มนิ่มอ่ะท่านนุ่มนิ่มอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเป็นยังไงครับเจอกันที่ท่าไหนเจอกันในเกม
ครับก็ มา เล่นด้วยกันในฟาร์มเนี่ยแหละครับใช่ใช่
อ๋อ นานหรือยังครับนานหรือยัง นานหรือยังครับ
ครับ มาเล่นเกมกันในฟาร์มเนี่ยแหละครับ
อ๋อครับครับ แต่ผมก็ไม่เห็นคุณไปตามคนอื่นนี่ครับผมก็เห็นคุณตามเขาเนี่ยครับ
<laughs> ก็เยอะแยะครับมีเล่นด้วยกันหลายคนครับ
เหรอครับแต่ผมไม่เห็นคุณให้ความสนิทสนมกับใครนะครับ
ครับครับ <laughs> เอาเหมือน
ไม่เล่นกัน
ในโพสต์เลยครับในโพสต์นั่นแหละเยอะแยะ
เหรอ
เยอะแยะด้วย
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นคุณไปตามชายผมไม่เห็นคุณไปตามชายแท่งๆคนนั้นเลย
ใช่แค่แบบ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ผมคงไม่นะกับผู้ชาย
อ๋อเห็นไหมอ่าไม่เป็นไรผมเข้าใจทั้งหมดนี้มันเป็นแค่ข่าวลือนะครับแคท นะ
<laughs> ครับผม
ใน
ข่าวดีค่ะ
ใช่
วันนี้ซึ่งเราเป็นนัก
ใช่ครับ
ข่าวลือครับข่าวลือ
ข่าวเราเป็นเหยี่ยวข่าวเนี่ยเราก็เลยมาสัมภาษณ์เขานะครับจากฝ่ายชายเราไม่ได้ความคืบหน้าอะไรเลยครับฝ่ายหญิงครับกวางเริงล่าครับ
ครับ
กวางเริงล่าของพี่โจครับ กวางเริงล่าครับ
ขนาดหัวใจ
ช่วยพูดอะไรให้เราได้ข่าวไปให้ประชาชนนิดนึงครับ นี่คนประมาณ500 ล้านคนรอฟังอยู่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ no
ก็เล่นเกมด้วยกันค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ครับแล้วยังไงต่อครับ
อ่าเล่นเกมด้วยกัน
ครับแล้วยังไงต่อครับ
ก็ไม่ยังไงต่อครับก็มี พรวนดินปลูกต้นไม้แล้วก็รดน้ำ
ครับ แคทแคท แคท
แล้วก็ทำ
ถึงขนาดนั้นจ้ะ
แคท แคท แคทพี่ฝากเบิร์ดกะโหลกที
อ่ะถึงขนาดนั้นเลยจ้ะ
คือพี่เป็นผู้ชายพี่ทำอะไรไม่
แหม
ขนมถึงกับหลุด
ได้แคทไปเบิร์ดกะโหลกเจ้าสาวพี่ทีดิ ตอบแบบนี้ตอบทำปะอะไรวะไม่มันเลย วัยรุ่นเซ็งมาก
ขนมถึงกับหลุดมือเลยครับ
หลุดเลยท่าสมาธินี้หลุดเลยคือพิธีกรฉุนเช็ดเลยตอนนี้ ฉุนเช็ดเลย ทำไงดีทำไงดีทำไงดีล้วงตับไม่ได้เลย แย่ละแย่ละ
ครับ
อ้าวเฮ้ยแคทเตือน ไอ้แคท
เป็นความจริงค่ะมันเป็นความจริงก็มีพรวนดิน
มีความจริงโอเค
ปลูกต้นนู้นต้นนี้แล้วก็
ไม่เป็นไร
ใช่
หลา
รดน้ำทำกับข้าวในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
หลา ดูมีความสุขกันดีนะ
ครับผม
และไอ้ที่คุณ
มันเป็นแบบนี้ทุกวัน
แล้วที่คุณติดสอยห้อยตามกันกลางค่ำกลางคืน4-5 ทุ่มไม่หลับไม่นอนเนี่ยนะ
<chuckles>
มันใช่วิสัยของเพื่อนธรรมดาไหม
ไม่ช่วยกันทำฟาร์มไงโคโจช่วยกันทำฟาร์ม
ครับ
เหรอ
ใช่ช่วงนี้ผม
ใช
แต่ว่าผมเคยได้ยิน
่
ช่วยเขาอยู่
นะ ผมเคยเข้าไปเดินเล่นในหัวใจคุณนุ่มนิ่มแล้วผมได้ยินเพลงนี้
อ่าฮะ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเล
<chuckles> เดี๋ยว
ย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่าง
อ่าฮะ
ที่มากกว่านั้น
อะไรเอ่ยที่แฝงมากกว่านั้น วันนี้เหนื่อยแล้วนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแฝงอยู่ข้างใน
ลา ในแววตาทั้งคู่
วันนี้ช่วยเยอะแล้วนะเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยอ๋อ
ไม่ รับรู้อะไร
<chuckles>
ผมไม่กล้าเปิดเพลงจริงๆมันเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แล้วอี Facebook เนี่ยถ้ามันได้ยินเสียงเพลงปุ๊บมันไม่สนใจเลยว่าผมร้องหรือว่าเป็นเพลงที่ผมเปิดมันบล็อก
ครับผม ใช่ใช่
มันดูดเสียงผมทันทีเลย
ใช่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลย
ใช่
พอเราลงปุ๊บก็มันตัดทันทีครับ
ต้องฟังเสียงของผมไปอย่างทรมานไปก่อน
<chuckles> ไม่ทรมานครับเสียงดีครับเสียงเพราะครับน่าจะร้องอีกสักเพลงนะ
ไม่งั้น อีกเพลงหนึ่งใช่ไหมพอดีบรรยากาศมันไม่ได้ไงมันไม่มืด
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs>
ไงมันต้องร้องตอนมืด เดี๋ยวร้องจนกว่าจะมืดนะปิดคลิปด้วย
ใช่มันใกล้จะมืดแล้วครับ
เพลงนี้เนื่องจากไม่ได้ความคืบหน้าอะไรเลย
ใช่ครับ
ดีนะเจ้าสาวใส่ขาสั้นนะเนี่ยไม่งั้นผมถ่ายมุมเงยเสยอย่างนี้อาจจะอันตรายได้ นะ
แล้ววันไหนที่ว่าจะรีฟาร์มครับ
รีฟาร์มคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องสิเราคุยเรื่องแต่งงานอยู่นะ
<chuckles>
มันไม่ใช่วาระใหญ่เลยนะเรื่องรีฟาร์มเนี่ย
เอ๊ะเหมือนว่ามี <chuckles>
แต่ไหนๆก็พูดมาแล้วคือรีฟาร์มก็
เหมือนว่าจะรีฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอันนี้คลิปนี้เราจะไปลงในFacebook
ครับ
นะครับกลุ่ม Farm Together Thailand ของพวกเรานะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนะผมเชิญชวนนะ
ครับผม ครับ ครับผม
ผมยังไม่กำหนดวันแต่งงานแน่นอนเฮ้ยไม่ใช่ผมยังไม่กำหนดวัน
เดี๋ยว
วันรีฟาร์มวันรีฟาร์ม
รีฟาร์มแน่นอนนะครับตอนเนี้ย ผมมีเงินอยู่ 6,000 ล้านนะฮะโลกสวยด้วยมือเรานะไม่เอ้าเฮ้ยเจ้าของงานแต่งมาคุณกิมมาเร็วนี่ผมมาชวนเจ้าสาวเจ้าบ่าวให้อยู่
อ่าฮะ ครับผม เจ้าของสถานที่อืม
เพราะว่าผมหลุดออกมาจากบ้านคุณกิมแล้วกลับเข้าไปไม่ได้ เนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้ ที่สถานที่แต่งงานผมมาดูให้สองคนนี้
อ่าฮะ
นะ
เดี๋ยว
อ่ะมีอะไรค่าเช่าคุยกับเขาได้เลย
โอเค เราจะไปร่วมงาน
โอเคกลับมาประเด็นนิดนึงว่า เดี๋ยวผมจะแจ้งกำหนดการวันรีฟาร์มอีกทีนึง
อ่าฮะ ครับ
ขอโทษนะครับขอพูดกับตัวเองแป๊บนึงมึงเป็นใครวะทำไมมึงต้องมาแจ้งกำหนดการ มึงใหญ่โตจากไหนเนี่ยอ้าวทะเลาะกับตัวเองให้เสร็จก่อนไม่ก็แบบว่าจะมาชวนเพื่อนๆไง
<laughs> ไม่คือ
ผมจะรีฟาร์มนะใครที่รู้จักมักจีกับผมนะ
ใช่ใช่ใช่คือเราได้ลง ไปหลายคลิปแล้ว
เดี๋ยวผมจะรีฟาร์มมีเงินทุนอยู่
ใช่
6,000 ล้านเนี่ยเดี๋ยวถึงตอนนั้นผมมีหมื่นล้านเมื่อไหร่นะผมจะรีฟาร์มแล้วผมจะยกบ้านให้คนละหนึ่งหลังมีเกาะอยู่15 เกาะ
ครับ อ่าฮะ
ให้ทุกคนดีไซน์ตามใจชอบนะ
อืม
ครับ
เฉพาะเพื่อนนอกนั้นเป็นคนที่ไปเดินเล่นเฉยๆ
อ่าฮะ
นะครับผมจะแจ้ง
ครับผม
ใช่
กำหนดการอีกทีนึง
ค่ะ
นะไม่งั้นผมไม่มี passion อะไรให้ทำแล้วไง
<laughs>
เฮ้ย
ใช่
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วต้องมาพร้อมเพลงก่อนมันจะสว่าง
ใช่ต้องมาสักเพลงสองเพลง
เพลงนี้นะเป็นเพลงที่เจ้าสาวเขาคิดไว้นะแต่
ครับผม อ่าฮะ
คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ
ถึงว่าทำไมรอกลางคืน
ตัวฉันยืนมองเมื่อ
ต่อครับ
หาว่าเธออยู่ที่ใด อ้าวท่านกิมมายืน เจ้าสาวหายอ๋ออยู่ตกใจ
เอ้ย
เดี๋ยว
เมื่อกี้ร้องเพลงแล้วหลับตาลืมตามาเจอท่านกิมเข้าไป นี่คุณจะมาเป็นมือที่สามเขาเหรอเนี่ยคุณใส่สั้นขนาดนี้คุณมาอ่อยอะไรเขา
ไม่ใช่
ท่านกิมเขาเป็นผู้ชายนะครับ คุณนุ่ม
ครับครับ
นะฮะเขาเป็นผู้ชายแต่เขาใส่ชุดผู้หญิงไม่มีอะไรไม่มีอะไร
รู้จักครับรู้จักอยู่ ครับครับ
เขาไม่ได้เบี่ยงเบนใดๆทั้งสิ้น นะครับผมเคยอยู่กับเขา2 ต่อ
เออรู้รู้ครับรู้
2 ในบ้าน ก็ไม่เคยแล้วไอ้สองคนนั้นทำไมมันลงไปอยู่ข้างล่างวะ ไม่เข้าใจ ทำไมฮึ
เหมือนจะตั้งบังเกอร์
กลัวอะไรอ่ะคุณกิมครับมาขอคุยเรื่องสถานที่หน่อยครับ คุณกิมครับ
ครับผมว่า
นี่ครับที่ผมไปฟาร์มคุณกิมมาแล้วก็ไปเห็นสถานที่จัดงานแต่งนะฮะผมก็มาชวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้ฮะซึ่งตอนนี้เขาปิดปากแข็งมากฮะยืนทำสมาธิกันเลยฮะแบบว่ากลัวข่าวจะรั่ว
อ่าฮะ
นะครับผมพยายามล้วงตับล้วงไตก็นานแล้วนะฮะ
อ่าฮะ ลงไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
นี่คุณกิมก็บอกว่าโอเคก็ up to you ละกันจะแต่งก็แต่งไม่แต่งก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคคุณตกลงเรื่องสินสอดทองมั่นอะไรกันให้เรียบร้อย นะฮะ
<laughs>
เรือนหอก็ไอกระต๊อบข้างหลังนั่นแหละฮะเนื่องจากเขาสร้างฟาร์มใหม่ตอนนี้เขายังไม่มีฐานะ
อ๋อ
นี่ถ้าเราไปฟาร์มจริงๆของเขานะผมบอกให้นะจองคิวถึงตรุษจีนปีหน้ายังไม่ได้เข้าเลย นี่เขาฟาร์มที่ประมาณฟาร์มที่ 500นะครับ
ไปถึงโต๊ะจีน
โอเค
พอดีเล่นกันหลายคนไง
โอเคไป
อืม
คนเยอะไง
อืมเยอะเยอะ
อาจจะเข้ายากหน่อยครับ
จริงจริงจริง จริง
แต่ก็เรียบๆไม่ได้มีอะไรมาก
คุณ
อืมไอแคท
คุณโจเมื่อกี้เน็ตผมหลุดนะหลุดออกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เด้งเด้งหมดเลยผมก็เด้งผมก็
อ่าฮะ
มันเริ่มตอนอยู่ในบ้านอ่ะอยู่ในบ้านก็เริ่มแหลกแล้วแล้วก็ออกมาแล้วก็เด้งเลย
เมื่อกี้โทษทีครับเน็ต อ๋อครับ
อืม
เน็ตมันสวิงขึ้นสวิงลงมันเป็นเน็ตหอ
ผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง rate เลยผมรู้จักแต่ rate R
ครับ
มันคือยังไง rate ตัวเลขมากตัวเลขน้อยมันเป็นยังไง
เหมือนเหนื่อยเหมือนถอนหายใจยาวเกิน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่ผมถามซีเรียสนะเนี่ยมันคืออะไรตัวเลขมันตัวเลขแล้วมัน คนมันเข้าไปได้กี่คนอะไรมันถึงจะหลุดอะไรยังไง มันบอกอะไรไหมหรือว่าคุณนุ่มรู้ไหม
คือเกมนี้นะ
อืม
เกมนี้มันเขาจำกัดอยู่16คน ครับ
ต่อการเข้าไปอยู่ร่วมกันเหรอครับ
แต่ถ้าเกิด ใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่แค่ไม่ถึงเกือบ16คนนี่ก็เริ่มแหลกเยอะแล้วแหละ
อืม อืม
ถ้าเต็ม16ก็ มันอยู่ที่ เน็ต ของเจ้าของเซิร์ฟนะ
ใช่ มัน
เจ้าของฟาร์ม
อืม
อยู่เน็ตอะ
ด้วย นะ
เมื่อกี้มันผมเน็ตผมมันไม่ไหวไงแต่ก็มี
อืม
ครับ
เยอะไง ก็
ใช่
แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรฮะขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเครื่องแม่หรือว่าอะไรยัง
เลยเด้งออกหมดเลยทีเนี้ย
ใช่
ไง
ใช่ใช่ครับ
ใช่
นะ
มันก็คล้ายๆเกมอื่นๆนะครับที่แบบเข้าไปเล่นเซิร์ฟเดียวกันเยอะๆแล้วถ้าเกิด กลุ่มคนเยอะๆอะเวลาเรา
อืมอืม
เดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะหนัก ตุก
อืม
ทั้งๆที่แบบเอาโอเคแหละคอมเราไหวแต่ตรงนั้นอ่ะ มันไปไม่ได้มันติด
อืม อืมอืม
ใช่ครับ คล้ายเกมทั่วไปแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับ
เออ ทีนี้คุณสองคนน่ะเลิกทำสมาธิได้แล้วผมไม่ถามเรื่องพวกนั้นละนะ
<laughs>
คุณช่วยทำตัวให้มันสบายๆหน่อยนะโอเคเรามาถ่ายรูปปิดคลิปกันหน่อยครับยืนเรียงกันหน่อยครับ เออมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้ท่าเนี้ย ท่ากวางอะท่าหากินเขา ยืนเรียงแถวกันหน่อยครับเรียงแถวกันหน่อยครับ
ท่าหากินเขาครับเนี่ย เขาไปไหนก็ท่านี้แหละ
ผมจะปิดคลิปนี้แล้วครับผม ไม่ได้ข่าวสารอะไรเลยครับท่านผู้ชม
<laughs>
นะฮะหลังจากผมพยายามแล้วพยายามเล่า
กลายเป็นว่าผมต้องมาร้องเพลงให้เขาฟังครับฮัลโหล
นะครับก็ได้แต่เบียร์ฮะไม่ได้เล่าอะไรเลยนะฮะผมจะปิดคลิป
ครับ
คู่บ่าวสาวปากแข็งจัดๆเลยครับ
นี้แต่เพียงเท่านี้ ปากแข็งมากครับ
ใช่
<laughs>
อย่าให้เห็นอุ้มลูกมานะ
ยังครับยัง
อย่าให้เห็นวันดีคืนดีพี่โจเนี่ยลูกผม
เดี๋ยว
อย่าให้เห็นอย่าให้เห็น โอเคโอเคงั้นจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับไม่ได้อะไรเลย โอ้ยท่านผู้ชม
ได้ฟังเสียงคุณโจร้องเพลงกันไปครับวันนี้
เมื่อกี้ลืมตามาเห็นคุณกิมตกใจเลยร้องต่อไม่ได้โอเคโอเคงั้นปิดคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อน
ทำไม ทำไม